รู้ไหมว่าภาวะ Burnout มันไม่ใช่แค่หมดไฟในการทำงาน นักเรียน นักกีฬา หรือแม้แต่คนที่ตกงานก็สามารถหมดไฟได้ อันตรายของ Burnout คือมันทำให้เราป่วย จน และลามไปเป็นโรคซึมเศร้าได้ บางคน Burnout แต่ไม่รู้ตัว และก็มีบางคนที่เชื่อว่า Burnout เนี่ยเป็นแค่ความอ่อนแอ แค่อดทน ปล่อยวาง เดี๋ยวก็หาย สรุปเราอ่อนแอจริงหรือเปล่า และ Burnout เนี่ยมันต่างจากซึมเศร้ายังไง แล้วต้นตอมันมาจากไหน ดูคลิปนี้ให้จบจะตอบให้ครบทุกคำถาม และเอาวิธีการรักษาที่อิงหลักวิทยาศาสตร์มาเล่าให้ฟัง หลายคนน่าจะคลิกมาดูคลิปนี้พร้อมคำถามว่าเราเป็นปะวะ งั้นเรามาเช็คตัวเองก่อน เริ่มจากการแบ่งอาการของ Burnout เป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ สภาวะหมดแรง สภาวะคิดลบ และประสิทธิภาพในการทำงานที่ลดลง สาม สิ่งนี้ทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายและจิตใจได้เยอะมาก ลองนึกภาพตามนะ ในหนึ่งวันเนี่ยเราไม่มีสมาธิ คิดงานไม่ออก ง่วงทั้งวันแต่เวลานอนก็นอนไม่หลับ สมองหยุดคิดไม่ได้ หายใจไม่เต็มปอด ทำให้เหนื่อยง่าย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทั้งตัว ปวดหัว ออกกำลังกายไม่ไหว และถึงจะออกไหวเนี่ยก็ไม่อยากจะออก รู้สึกหิวตลอดเวลา หรือบางครั้งก็ไม่อยากกินอะไรเลย อยากกินแต่ของมันๆ หวานๆ รสจัดๆ และขับถ่ายไม่เป็นเวลา ในหัวมีแต่คำพูดด้อยค่าและบั่นทอนตัวเอง ไม่รู้จะพยายามไปทำไม ทำไม่ได้หรอก ใครเป็นกี่ข้อ คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ อาการทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งจากงานวิจัยเป็นร้อยๆงาน ซึ่งสามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทำงานของระบบประสาทและฮอร์โมนที่ถูกกระทบจากความเครียด ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งร่างกายและจิตใจเป็นโดมิโน สาเหตุที่ทำให้แต่ละคน Burnout มันมีปัจจัยต่างกัน แต่ก็พอจะแบ่งกลุ่มเป็นปัจจัยหลักๆได้ ห้า ข้อ ความเครียด ทัศนคติ สภาพแวดล้อม สภาพการเลี้ยงดู และการได้รับการสนับสนุนจากสังคมรอบข้าง สังเกตว่า ห้า ข้อนี้มันมีองค์ประกอบของชีววิทยา จิตวิทยา สังคม และวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมเราต้อง Connect the Dots และไม่มองแค่มิติเดียว คำว่าภาวะหมดไฟจากการทำงานเนี่ยมันทำให้คนคิดว่า Burnout เป็นแค่ในคนที่ทำงาน แต่จริงๆแล้ว Burnout คือการที่ร่างกายรับมือกับความเครียดไม่ไหว ซึ่งความเครียดมันก็มาได้หลายรูปแบบ ดังนั้นทุกคนทุกอาชีพก็เป็นได้หมด หนึ่งในสามของบุคลากรทางการแพทย์เป็น Burnout ส่งผลต่อคุณภาพในการดูแลผู้ป่วย ในนักกีฬาก็มีคำว่า overtrain ซึ่งอาการก็คล้ายๆกับ Burnout ทำให้ร่างกายไม่พัฒนาป่วยและบาดเจ็บง่ายอีกกลุ่มที่ต้องพูดถึงคือนักเรียนนักศึกษา การเรียนหนักอดนอนและถูกกดดันทำให้เป็น academic burnout ซึ่งมันทำให้ผลการเรียนแย่ลง เราจะเห็นว่าเมื่อร่างกายถูกพุชจนเครียดเกินขอบเขตที่มันจะรับได้ ก็จะเกิดผลเสียตามมา คำถามที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงคือ อะไรทำให้คนต้องพุชตัวเองขนาดนั้น ทำไมไม่ปล่อยวาง แต่ละคนเนี่ยก็มีเหตุผลในการพุชตัวเองที่ต่างกัน บางคนต้องฝืนทำงานหนักเพราะเป็นหนี้ บางคนก็เลือกไม่ได้เป็นเดอะแบกของครอบครัวที่หลายๆคนต้องพึ่งพา และมีหลายคนในสังคมเอเชียที่ถูกผลักดันด้วยความคาดหวังของพ่อแม่และครอบครัว งานวิจัยใหม่ๆพบว่าความเครียดจากการเรียนและจากครอบครัวทำให้วัยรุ่นเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าได้ สิ่งนี้มีคำเรียกว่า family stress อันตรายคือหนุ่มสาวหลายๆคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังใช้ชีวิตกดดันตัวเองเพื่อให้พ่อแม่พอใจ เวลามีงานวิจัยพบว่าคนรุ่นใหม่เป็น Burnout มากขึ้น ผมเคยได้ยินบางคนพูดว่าทำไมเด็กสมัยนี้อ่อนแอไม่อดทน ประมาณว่าถ้ากูทนได้มึงก็ต้องทนได้โอเค ทุกคนมีสิทธิ์ภูมิใจในความลำบากของตัวเอง แต่การจะเอาคำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน มาด้อยค่าความลำบากของคนอื่นเนี่ย มันไม่น่าจะโอเค เพราะปัจจัยในชีวิตของแต่ละคนมันต่างกัน ในโลกทุนนิยมที่การแข่งขันสูง บริษัทต่างๆ ต้องรีดเค้นสมรรถภาพพนักงานให้ได้มากที่สุด ในจีน บางบริษัทใช้หลัก เก้าเก้าหก หรือการเข้างาน เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม หก วันต่อสัปดาห์ ในเมื่อต้องทำมาหากินอยู่ในระบบที่เลือกไม่ได้ คนรุ่นใหม่แต่ละที่ก็มีวิธีต่อต้านที่ต่างกัน ในจีนมีการเคลื่อนไหวของหนุ่มสาว เรียกว่าถางปิง แปลว่าการนอนราบ พูดง่ายๆ คือการทำงานแค่ให้พอผ่านไม่ต้องขยันจนเกินไป ต่อมาเกิดเป็นอีกคำเรียกว่าป่ายล้าน แปลว่าปล่อยให้เน่า เจ้านายสั่งงานมาก็ทำแบบผ่านๆ ไม่พอใจเหรอ ก็มาไล่กูออกสิ สังคมจะคาดหวังอะไรก็ไม่สนใจ ปล่อยให้เน่า คนที่ Burnout หนักๆ สามารถป่วยได้ ตั้งแต่เป็นโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ และสภาวะอื่นๆมากมาย อาการป่วยเหล่านี้ประกอบกับความสามารถในการทำงานที่ลดลง มันส่งผลต่อผลผลิต การเรียนและรายได้ พอเงินน้อย อำนาจต่อรอง และโอกาสต่างๆในชีวิตมันก็น้อยลงไปด้วย ยิ่งทำให้ Burnout กว่าเดิม และกลายเป็นวงจรอุบาท พอวงจรนี้มันพาเราดิ่งลงเรื่อยๆเนี่ย ภาวะ Burnout ก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของโรคซึมเศร้าได้ คำถามคือ แล้ว Burnout กับโรคซึมเศร้าเนี่ยมันต่างกันยังไง เพราะอาการมันคล้ายกันมาก ถ้าอ้างอิงจาก ดับเบิลยู เอช โอ ภาวะ Burnout เป็นการเปลี่ยนแปลงในจิตใจที่ยังไม่ถึงขั้นเจ็บป่วยทางจิตเวช ซึ่งพูดง่ายๆว่า Burnout เนี่ยไม่ใช่โรค อีกข้อแตกต่างคือ Burnout มักจะอิงกับสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์บางอย่าง เช่น ความเครียดสะสม แต่โรคซึมเศร้าเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องมีเหตุและมีหลายปัจจัยที่ซับซ้อน มนุษย์เราแต่ละคนมีปัจจัยในการใช้ชีวิตที่ต่างกัน ในเมื่อเราไม่รู้ปัจจัยของคนอื่น และเราไม่มีทางรู้ว่าเขาโตมายังไง หรือว่ากดดันตัวเองด้วยเหตุผลอะไร เวลาเจอคนที่ Burnout หรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ต้องไปบอกให้เขาปล่อยวางนะครับ มันไม่ได้ช่วย การจะบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของระบบโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็คงไม่เกิดผลดี ไม่ได้บอกนะครับว่าเราต้องโทษตัวเองที่ Burnout เราสามารถรักตัวเองและเห็นอกเห็นใจตัวเองได้ คนที่เป็น Burnout หรือว่าซึมเศร้าเนี่ยก็สามารถเรียกร้องความเข้าใจจากสังคมได้ เหมือนที่คลิปนี้กำลังทำอยู่ ในเมื่อเราย้อนเวลากลับไปแก้ไขปัญหาในอดีตไม่ได้ และบางครั้งก็ต้องอยู่ในระบบการทำงานหรือค่านิยมที่เราอาจจะไม่ได้เลือก และสิ่งที่สำคัญคือการแยกแยะให้ออกว่าอะไรบ้างที่เราควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ และมาดูกันว่าเราสามารถลงมือทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้มีอนาคตที่ดีขึ้น แนวทางการรักษา Burnout ที่ได้รับความนิยมทั่วไปเนี่ยเรียกว่า Standard Burnout Treatment แบ่งเป็น สาม วิธีหลักๆ ก็คือการพบผู้เชี่ยวชาญ นักบำบัดจิตแพทย์ แบบที่ สอง คือการปรับวิถีชีวิตเพื่อรับมือกับความเครียด เช่น การให้ความสำคัญกับการพักผ่อน การออกกำลังกาย และการดูแลโภชนาการ แบบที่ สาม คือการปรับสังคมเพื่อให้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว หลีกเลี่ยงผู้คนที่เป็นตัวกระตุ้นให้เรารู้สึกแย่ หาสังคมใหม่ๆที่สนใจเรื่องที่คล้ายกันเพื่อสร้างกำลังใจ หรือหากิจกรรมที่เราทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านอกจากการรักษาทั่วไปเนี่ยผมคัดวิธีที่ผมเรียนมาจากหลักสูตรจิตวิทยาโภชนาการ วิธีนี้เรียกว่าเทคนิค เอ็ม เอ วี step ที่ หนึ่ง คือการฝึกสังเกตสิ่งเร้ารอบตัว สังเกตความรู้สึกความคิดในปัจจุบัน step ที่ สอง คือการฝึกการอธิบายความรู้สึกของเรา เช่น ตอนนี้กำลังรู้สึกเครียดหมดไฟอยู่ step ที่ สาม คือการฝึกการตอบสนองความรู้สึกต่างๆ อย่างมีสติ ไม่ใช่การตอบสนองแบบอัตโนมัติ step ที่ สี่ คือการไม่ตัดสินตัวเอง เช่น ถ้ารู้สึกขี้เกียจไม่อยากทำอะไร ก็ให้เรากลับไปที่ข้อหนึ่งใหม่ เพื่อสังเกตความรู้สึกนั้นๆ และ step ที่ ห้า คือการฝึกปล่อยให้ความรู้สึกหรือความคิดที่เข้ามาได้ผ่านไปโดยที่เราไม่ไปตอบสนองกับมัน แต่อนุญาตให้ตัวเองได้สังเกตความรู้สึกนั้นๆ เพื่อให้รู้จักตัวเองมากขึ้น แน่นอนว่าแต่ละคนก็มีแนวทางของตัวเอง สิ่งที่สำคัญคือเรามองเห็นว่า Burnout มันส่งผลต่อชีวิตคนได้ เราควรหาวิธีป้องกันรักษาที่เหมาะกับตัวเอง ขอบคุณที่รับชมครับ